สวัสดีครับ สวัสดี FC Tong Biotec ครับผมมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งที่เด็ดนะครับนะสนามบ้านหันนะครับนะมื้อวันพุธที่ 24 เมษายน 2567 นะครับนะพี่น้องครับมาเบิ่งลูกสาว KF31 นะครับนะพี่น้องครับนะตัวนี้อายุแค่ 1 ปีนะครับนะอายุแค่ 1 ปีเท่านั้นนะหนังหนาหนาย่นย่นครับนะเบื้องหลังพี่นะครับนะหลังนี่เป็นโอ้พี่น้องครับนะแค่
เอาไม้มาเนี่ยอ้วน
ครับนะฮะไอ้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวด้วยครับผม
ครับ ปี้สุวรรณภูมินะครับ
ครับ
ห้อยปี้
มื้อนี้ห้อยปี้ได้มาตัวครับไอ้วันนี้
ได้มาสองครับ สองสาว
เป็นลูกสาวของ
เป็นลูก KF31 ทั้งคู่
ทั้งคู่เลย
ครับ ใบหลอดครบ
ใบหลอดครบครับ
ครับ พี่น้อง ผู้ใดอยากจด F ก็ไปจดได้
ครับนะฮะเป็น F ได้ครับไอ้ท่านตัวนี้
เป็นจด F1 เหรอครับ
F1 เนาะ
ไม่ได้จดมาครับ แม่น
อ๋อ ตัวพี่น้องครับ
จด F1 เหรอครับ
เบื้องหลังครับพี่น้องครับนะฮะนี่ทั้งคู่เลย ตัวนี้ 12 เดือนเนาะครับไอ้เนาะ
แม่นครับ 12 เดือน
งัวน้อยปีหนึ่งครับนะ ครับ เบิ่งพี่น้องครับนะฮะโครงสร้างร่างกายดีเหลือเกินอ๋อตัว
หนังหนาซาใหญ่
ร่างกายดีเหลือเกินหนังหนาซาใหญ่ครับ
แม่นนี่หนังหนาซาใหญ่
ตัวนี้ ตัวนี้ 12 เดือนนะครับนะ
แม่นครับ
เบื้องหลัง ตัวนี้แหละครับไอ้นี่
ตัวนั้น
เดือนครับนี่
15 16 เดือนแล้วครับ ตัวนั้น
15 16 เดือนแล้วครับ
แม่นครับ
เบื้องท้ายครับ
โอ้ย ไม่แน่เถินโอ้ย
นี่ตัวนี้ 15 16 เดือนครับพี่น้องครับนะลูก KF31 ทั้งคู่นะครับ
ครับ ลูกสาม
ตัวนี้หนังหนาหนาย่นย่นครับนะนี่คือพันธุกรรมของ KF31 นะครับนะนี่พี่น้องครับนะฮะถ้าเกิดมีใครสนใจมีเบอร์ติดต่อป่ะครับ
061
ครับ
661
ครับ
2875 ครับ
นะครับอายุ
สุวรรณภูมิครับร้อยเอ็ด
โอเคครับสนใจโทรหา
สุวรรณภูมิร้อยเอ็ด ครับ
พี่ปี้เนาะนะครับนะสุวรรณภูมิครับผม
ครับ FC Tong Biotec
โอเคครับ ขอบคุณครับไอ้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ